ยินดีต้อนรับ เข้าสู่สแกรี่เรื่องเล่า
ผีปอบตาโยง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตชนบทที่ห่างไกลความเจริญ ถนนหนทางยังเป็นทางดินแดงอยู่เลย แม้ว่าความเจริญจะยังเข้าไม่ถึง เครื่องอำนวยความสะดวกก็ยังไม่ค่อยมี แต่ชาวบ้านก็ไม่ลำบาก ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เครื่องป่าของดงจำพวกเห็ดหน่อไม้ และผลไม้ป่า ก็ยังมีอยู่มากมาย การดำรงชีวิตในสมัยนั้นเต็มไปด้วยความเรียบง่าย และสงบสุข หมู่บ้านดงยางที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ติดกับหมู่บ้านนาขาม ตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา บ้านดงยางและบ้านนาขามนั้นอยู่ใกล้ๆกัน คนทั้งสองหมู่บ้านไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ทำให้ข่าวคราวจากต่างหมู่บ้านเป็นที่สนอกสนใจของคนอีกหมู่บ้านหนึ่งด้วย ซึ่งพักหลังๆมานี้ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดมาจากหมู่บ้านนาขาม เรื่องของเด็กแรกเกิดที่หมู่บ้านนาขามนั้นหายตัวไปอย่างปริศนาในเวลาไล่เลี่ยกัน รวมทั้งวัวควายแม่ลูกอ่อนในหมู่บ้านก็ล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ จนชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่ามันเกิดจากฝีมือของผีปอบ วันนี้เป็นวันพระใหญ่15 ค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง สายหมอกลอยอ้อยอิ่งบางๆ ลมหนาวพัดเย็นเยือก ยามดึกสงัดทุกชีวิตในหมู่บ้านดงยาง ต่างก็ตกอยู่ในความหลับไหล ท่ามกลางความมืดและความเงียบสงัด แทบจะได้ยินเสียงตีปีกของค้างคาว และเสียงครวญครางของเหล่าวิหกนกกา ที่ออกหากินในยามค่ำคืน แต่ในคืนนี้มันแปลกกว่าทุกคืน เพราะมีเสียงหมาส่งเสียงเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆดังแซ่ระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทองดีกับคำแก้วผัวหนุ่มเมียสาว มานอนที่เถียงนาเพื่อเฝ้ายุ้งข้าว หลังจากเก็บเกี่ยวผลปลูกอีก 2-3 วันก็จะขนข้าวไปไว้ในยุ้งสางที่อยู่ในหมู่บ้านอีกที นางคำแก้วตั้งท้องแก่จวนจะคลอดที่กำลังนอนอยู่ข้างๆผู้เป็นผัวเมื่อได้ยินเสียงหมาหอนก็ถึงกับผวาเนื่องด้วยระยะนี้มีข่าวลือไม่ค่อยดีหนาหูว่าหมู่บ้านนาขามมีเด็กทารกแรกเกิดหายตัวไปรวมถึงบรรดาสัตว์ในหมู่บ้านก็ล้มตายอย่างปริศนาไม่รู้ว่าอาเพศเหตุร้ายที่เกิดกับหมู่บ้านนาขามมันจะมาเกิดกับหมู่บ้านของตนหรือเปล่า สร้างความหวาดผวาให้กับเหล่าชาวบ้านโดยเฉพาะผู้ที่เพิ่งตั้งครรภ์จวนจะคลอดอย่างนางคำแก้ว ในขณะที่คนทั้งสอง กำลังนอนอยู่ในมุ้งภายในกระท่อมหลังน้อย จู่ๆนางคำแก้วก็ปวดท้องขึ้นมากระทันหัน จึงได้ปลุกผู้เป็นผัว โอ้ยพี่ทองดีฉันปวดท้องโอ้ยมันปวดมากเลยพี่ เฮ้ยหรือว่าเอ็งจะคลอดแล้ววะไปเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปในหมู่บ้าน พูดแล้วทองดีก็จุดตะเกียงเจ้าพายุประคองร่างเมียรักลงจากกระท่อมแล้วขึ้นไปบนเกวียนปลดเอาวัวสองตัวที่อยู่ในคอกเพื่อนำมาลากเกวียนเพื่อจะมุ่งตรงเข้าไปในตัวหมู่บ้าน สองผัวเมียนั่งเกวียนตามทางมาเรื่อยๆจนจวนจะถึงทางสามแพร่งถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นทางไปหมู่บ้านดงยาง แต่ถ้าเลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นทางไปหมู่บ้านนาขาม ที่กำลังมีเหตุร้ายที่เด็กทารกและวัวควายในหมู่บ้านต่างพากันสูญหายและล้มตายอย่างปริศนาในขณะจะไปถึงทางสามแยกนั้นทองดีก็เหลือกตาไปเห็นเงาของใครคนหนึ่งที่ยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างทางเนื่องด้วยคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแสงของพระจันทร์สาดส่องตกกระทบพื้นทำให้มองเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าได้ค่อนข้างชัดเจนเมื่อทองดีพยายามเพ่งมองไปที่ร่างนั้นอีกครั้งร่างนั้นก็หายไปเสียดื้อๆทำเอาเขาตกใจอยู่ไม่น้อยคำแก้วนั้นก็ร้องโอดครวญไปจนสุดทางเสียงหมาหอนในหมู่บ้านก็เห่าหอนโหยหวนประสานกับเสียงโอดครวญของนางคำแก้วทำเอาทองดีร้อนๆหนาวๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนึกถึงข่าวลือที่เด็กทารกในหมู่บ้านนาขามหายตัวไปติดต่อกันทองดีเริ่มหวาดกลัว ขึ้นมาในทันทีเมื่อมาถึงทางสามแยกที่เป็นทางแยกระหว่างหมู่บ้านสับพันวัวที่ลากเกวียนก็ต้องหยุดสงักเมื่อมีเงาของอะไรสักอย่างวิ่งตัดหน้าเกวียนไปทำให้ต้องหยุดเกวียนกระทันหันทองดีตกใจมากเมื่อพยายามส่องไฟมองหาแต่ก็ไม่พบอะไรหยุดทำไมพี่มีอะไรหรอทำไมไม่ไปต่อคำแก้วผู้เป็นเมียร้องถามเพราะผู้เป็นผัวหยุดเกวียนกระทันหันจนเธอแทบหัวทิ่ม อ๋อไม่มีอะไรหรอกหมามันวิ่งตัดหน้าเกวียนนะ ทองดีพูดออกมาแล้วก็ลงแส้ใส่หลังวัวเพื่อจะไปต่อ ในจังหวะที่เกวียนกำลังจะออกตัวนั้นคำแก้วก็เหลือกตาไปเห็นร่างของชายแก่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างทางกำลังจ้องมองมาที่เธอเมื่อสังเกตดีๆแล้วเธอก็ถึงกับชาวะไปทั้งตัวปรากฏร่างของชายแก่ผมเผ้างอขาวเขี้ยวฟันเล็กแหลมดวงตาทั้งคู่ขุ่นขาวยืนสแยะยิ้มกำลังจ้องมองมาอย่างไม่เป็นมิตรพร้อมกับแลบเลียลิ้นสีดำไปมาเหมือนกับมันหิวกระหายเต็มทีคำแก้วกลัวมากจึงร้องบอกให้ผัวรีบขับเกวียนออกไป พี่ทองพี่ทองรีบไปแล้วฉันเห็นฉันเห็นเอ็งเห็นอะไรคำแก้วเอ็งเห็นอะไร ฉันเห็นผีเมื่อได้ยินคำว่าผีทองดีก็รีบขับเกวียนออกไปในทันทีเมื่อคำแก้วหันหลังกลับมามองก็เห็นว่าชายแก่คนนั้นยืนจ้องมองตามหลังมาจากนั้นมันก็วิ่งหายเข้าไปในป่าข้างทางในที่สุดคนทั้งสองก็เข้ามาถึงหมู่บ้านทองดีจึงรีบพาเมียมุ่งตรงไปที่เรือนของแม่ยายเมื่อคนบนเรือนรู้ว่าใครมาก็รีบลงมาช่วยกันประคองร่างของคำแก้วขึ้นไปบนบ้าน ไอ้ทองดีไปตามยายจำปามาเร็ว นางคำแก้วมันจะคลอดแล้วไปเร็ว จ้าแม่ ทองดีจึงรีบลงเรือนไปตามยายจำปาหมอตำแยประจำหมู่บ้านเพื่อมาทำคลอดให้กับนางคำแก้ว ซึ่งเรือนของยายจำปานั้นจะปลูกห่างออกไปทางท้ายหมู่บ้านทองดีเลินลัดเลาะซุ้มทุมพุ่มสแกในมือก็ถือตะเกียงเจ้าพายุไม่นานเขาก็มาถึงกระท่อมของยายจำปาแล้วก็บอกจุดประสงค์ที่มาให้กับแกฟัง ยายจำปายายจำปาช่วยด้วยช่วยเมียของฉันด้วยยายจำปาเมียฉันนางคำแก้วมันปวดท้องจะคลอดอยู่แล้ว อ้าวไอ้ทองดีนี่นางคำแก้วมันจะคลอดลูกแล้วหรือ ไปไป เดี๋ยวจะไม่ทันการ ยายจำปาและทองดีกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านด้วยความเร่งรีบเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของนางคำแก้วเมียของทองดี ดังแว่วมาจากบ้านไม้หลังเตี้ยจนแทบจะติดดินท่ามกลางความเงียบสงัดในยามวิกาลปลุกให้ชาวบ้านที่หลับไหลตื่นขึ้นมาดูเมื่อทองดีพายายจำปามาถึงเรือนยายจำปาก็บอกให้เขาไปต้มน้ำร้อนพร้อมกับให้ยาสมุนไพรมาห่อหนึ่งบอกให้ใส่ลงไปในน้ำด้วยทองดีรับยามาก็รีบไปทำตามในทันที ยายจำปาช่วยทำคลอดให้อย่างขมักเขม้นทองดียืนกระสับกระส่ายอยู่ที่ชานบ้านเพราะความเป็นห่วงเมียและลูกน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกโดยมีจันแดงมันก็มาอยู่ช่วยอีกแรง และไม่นานหลังจากนั้นเสียงร้องให้จ้าของเหล็กทารกก็ดังขึ้นทองดียิ้มแก้มแทบปริเพราะความยินดีเนื้อจะกล่าว ไอ้ทองดีน้ำร้อนที่ข้าให้ไปต้มได้หรือยังเอามาเร็วเสียงของยายจำปาพูดออกมาทองดีกุลีกุจอเอาน้ำร้อนเข้าไปให้อย่างเร่งรีบจากนั้นก็ถูกยายจำปาตะเพิดไล่ออกมาให้ไปอยู่ด้านนอกตามเดิม เพราะสมัยก่อนนั้นขึ้นชื่อว่าผู้ชายแล้วต่อให้เป็นพ่อหรือสามีก็ห้ามเข้าไปยุ่มย่ามในขณะที่กำลังทำคลอดหลังจากที่ตัดสายรกเก็บไว้ในหม้อดินแล้ววางไว้ที่ผนังบ้านติดกับขอบหน้าต่างเพื่อเป็นการไม่เกะกะในขณะที่กำลังทำความสะอาดเหนือตัวของเด็กน้อยอยู่นั้น เสียงร้องด้วยความตกอกตกใจของยายจำปาและนางคำแก้วก็ดังขึ้นแทบจะพร้อมกันเหตุนั้นทำให้ทองดีและจันแดงทราตัวจากชานบ้านพรวดพลาดเข้าไปในทันที เอ้ยไอ้ทองดีไอ้ทองดีมีใครไม่รู้มาขโมยรกลูกเองที่ข้าเอาใส่ไว้ในหม้อข้างหน้าต่างมันเอื้อมมือมาฉกเอาไม่รู้ว่าผีหรือคนข้าเองก็มองไม่ทันยายจำปาพูดออกมาอย่างหน้าตาตื่นทองดีมองไปที่หม้อดินที่ใส่รกเด็กก็เห็นว่ามันว่างเปล่ามีเพียงรอยเลือดเป็นดวงๆหยดอยู่ตามพื้นและขอบหน้าต่างเขารีบชะโงกหน้าออกไปมองด้านนอกได้ส่องตะเกียงเจ้าพายุกวาดไปมา ก็เห็นว่ามีใครคนหนึ่งที่ไม่สวมเสื้อกำลังวิ่งออกไปทางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านเห็นแต่หลังไวๆไม่รอช้าเขารีบคว้าปืนคู่ชีพมาถือไว้ยายจำปาฝากลูกกับเมียฉันหน่อยนะ ไปจันแดงตามเร็วไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว พูดแล้วทองดีก็ถือปืนลงบันไดบ้านไปจันแดงมันคว้าเอาพาอิโต้ที่อยู่ในครัวรีบวิ่งตามทองดีไป แสงจากตะเกียงเจ้าพายุ สว่างวูบวาบตามจังหวะเดินของคนถือ ทั้งสองคนวิ่งไปตามทิศทางที่เห็นว่าคนที่ขโมยลกเหล็กมันวิ่งหนีไป แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นแม้แต่เงา คงมีแต่รอยเท้าที่ปรากฏอยู่บนคันนา พวกเขาตามรอยนั่นไปหลายสักระยะจนมาถึงทางสามแพร่งที่มีศาลาไม้หลังเก่าปลูกไว้สำหรับคนที่ผ่านไปมาได้พักเหนื่อย ร่องรอยของชายปริศนาคนนั้นก็หายไปในที่สุดจนปัญญาที่จะตามต่อไป ปะโถเอ้ยเจ็บใจจริงๆนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันทำไมถึงมีคนมาขโมยลกลูกข้าวะแล้วมันจะเอาไปทำไมนี่ถ้าไล่ทันนะกูจะยิงให้ไส้แตกไปเลยทีเดียวกลับกันดีกว่าเว้ยจันแดง ทองดีพูดขึ้นอย่างเดือดดาลพร้อมออกนำหน้าเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้านจันแดงก็เดินตามหลังไปแล้วมันก็พูดขึ้นว่า พี่ทองดีฉันว่าเรื่องนี้มันออกจะแปลกๆอยู่นะพี่พี่เคยได้ยินข่าวที่เด็กอยู่หมู่บ้านนาขามหายตัวไปติดต่อกันไหมพี่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าเป็นฝีมือของผีปอบหรือว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันกับที่มาขโมยลกลูกของพี่ไอ้จันแดงมันออกความคิดเห็นทองดีได้ยินอย่างนั้นถึงกับหยุดเดินกระทันหันเขานิ่งไปอึดใจใหญ่เหมือนกับใช้ความคิดเออวะจันแดงทำไมข้าไม่คิดถึงเรื่องนี้วะ ไอ้จันแดงข้าว่าเรารีบกลับกันเถอะข้ารู้สึกเป็นห่วงเมียขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกไปทองดีพูดแล้วก็วิ่งเหยาะๆตรงเข้าไปในหมู่บ้านกลัวว่าไอ้ผีปอบตัวนั้นมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเมียและลูกของตนที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อเดินมาใกล้จะถึงเรือนก็เห็นชาวบ้านมากมายที่มาดูหน้าหลานของกลุ่มชาวบ้านที่สนทนากันเรื่องที่มีคนมาขโมยลกลูกของนางคำแก้วเมื่อทองดีขึ้นไปบนบ้านก็ดีใจจนแทบลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะลูกที่เกิดมาใหม่นั้นขาวจ้ำม่ำน่ารักน่าชังคืนนั้นยายจำปากับไอ้จันแดงก็อาสาอยู่เป็นเพื่อนจนถึงสว่างนี่ก็นับว่าเป็นความมีน้ำใจของชาวบ้านชาวชนบทอีกอย่างที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ รุ่งเช้าของวันใหม่ ยายจำปากับไอ้จันแดงก็ขอตัวลากลับส่วนทองดีนั้นเขาแทบจะไม่ได้หยุดพักเลยทั้งก่อไฟต้มน้ำและหาไม้กระดานมาให้นางคำแก้วเมียรักนอนอยู่ไฟแถมต้องทำกับข้าวกับปลาเองทั้งหมดแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยแต่ก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกหลังจากที่อยู่ไฟมาราวๆ 5-6 วันตอนนี้คำแก้วก็เริ่มแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วสามารถช่วยงานผู้เป็นสามีได้บ้างทองดีก็เบาแรงขึ้นมาหน่อยทั้งสองผัวเมียจึงพากันออกไปอยู่ที่กระท่อมเหมือนเดิมเพราะเป็นห่วงข้าวและยุ้งสางกลัวว่าขโมยขโจรมันจะมาลักไปก่อนที่จะได้เอาขึ้นเล้า การดำรงชีวิตเหมือนจะปกติราบรื่นไม่มีอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่กินข้าวเย็นกันแล้ว พอมืดค่ำประมาณ2 ทุ่มก็พากันดับตะเกียงเข้านอนตามปกติ แต่ทว่าค่ำคืนนี้มันมืดมาก เพราะเป็นวันพระคืนเดือนดับ ดีที่อากาศไม่ร้อน ยิ่งเปิดประตูหน้าต่างกระท่อมไว้ด้วยแล้วทำให้รู้สึกเย็นสบายกลิ่นอายของตอซังข้าว สีเหลืองอร่ามก็ลอยมาตามสายลมอ่อนๆ ด้วยความเหนื่อยล้าที่ทำงานมาทั้งวันทำให้ทองดีและเมียรวมทั้งลูกน้อย ต่างพากันหลับไหลไป ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ทองดีก็ต้องงัวเงียตื่นขึ้น เพราะเกิดปวดท้องถ่ายหนัก จึงค่อยๆยันกายขึ้น แล้วเดินลงกระท่อมไปอย่างแผ่วเบา เพราะกลัวว่าลูกและเมียจะตื่น หลังจากที่เสร็จกิจธุระแล้ว ในขณะที่กำลังเดินมาถึงบันได ก็เหลือกตาไปเห็นเงาของใครคนหนึ่งกำลังเดินตะคุ่มตะคุ่มมาตามคันนา สิ่งที่อยู่ในมือของชายผู้นั้นมีลักษณะโค้งๆคล้ายกับไม้คาน เมื่อมันเดินมาถึงกระท่อมของเขา มันก็เลินเบี่ยงไปทางด้านข้างกระท่อม ทองดีจึงคว้าเอาด้นฟืนที่อยู่ใต้บันไดกระท่อม ความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นมา มันต้องเป็นโจรขโมยที่จะมาขโมยข้าวอย่างแน่นอน เขาค่อยๆย่องอ้อมไปทางด้านหลังของคนผู้นั้นที่ยืนนิ่ง ยกวัตถุที่คล้ายกับไม้คานนั้นขึ้นมาเสมออก แล้วชายคนนั้นก็สวดมนต์อะไรสักอย่าง ทองดีจึงย่องเข้าไปจนถึงตัว แล้วใช้โล่นฟืนจี้ไปที่ด้านหลังของชายคนนั้น ก่อนจะพูดขึ้นว่า เฮ้ย เอ็งเป็นใครมาทำอะไรที่กระท่อมของข้า ชายปริศนาคนนั้นก็ดูเหมือนจะตกใจเล็กน้อย ก่อนที่จะหันหน้ามาหาทองดี เมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืดไล่แล้ว ปรากฏใบหน้าของชายแก่คนหนึ่ง ผมเผ้างอขาว ใบหน้าเหี่ยวย่น เบ้าตาตอบเป็นหลุมลึก แต่ดวงตาทั้งคู่นั้นขุ่นขาว สายตาแข็งทื่อจ้องมาที่ทองดีอย่างน่ากลัว ทองดีชาวว่าไปถึงไขสันหลัง โดนฟืนในมือสั่นระลิก เขารู้ได้ในทันทีว่านี่ต้องเป็นผีปอบอย่างแน่นอน และน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่มาขโมยลกลูกของเขาเมื่อหลายวันก่อน ชายแก่คนนั้นเดินอาดอาดเข้ามาหาทองดีอย่างประสงค์ร้าย ไม่เกรงกลัวท่อนไม้ที่อยู่ในมือของเขาเลย เมื่อทองดีเริ่มได้สติจึงหวดโด้นฟืนเข้าใส่ก้านคอของมันจนสุดแรงจนร่างของชายแก่ผีปอบล้มลงไปกองอยู่กับพื้น แล้วมันก็แน่นิ่งไป ทองดีเดินเข้าไปแล้วใช้ไม้พลิกร่างของชายแก่คนนั้นขึ้นมาดู เมื่อพินิจพิจารณาดูแล้ว หน้าของมันคลับคล้ายคลับคากับตะโยงที่เพิ่งย้ายมาจากหมู่บ้านนาขามเมื่อ2 เดือนก่อน ที่มีนาใกล้ๆกับนาของทองดี เฮ้ยตะโยงตะโยงวิผีปอบ เมื่อทองดีก้มลงจะไปเช็คว่ามันตายหรือยัง แต่ทันใดนั้น ผีปอบลุงโยงก็ลืมตาขึ้น แล้วใช้มือบีบไปที่คอของทองดีอย่างรวดเร็ว จนเขาทำอะไรไม่ทัน ใช่ กูนี่แหละที่เป็นผีปอบ ไปขโมยลกลูกของเอง ก็มันหอมหวานขนาดนั้น ใครจะไปอดใจไหว <laughs> ที่เด็กในหมู่บ้านนาคามหายตัวไป ก็คงจะเป็นฝีมือแกสินะ ทองดีพูดออกมาอย่างยากเย็น เพราะถูกบีบคอไว้ เขาพยายามจะสะบัดให้หลุด ใช้โล่นฟืนในมือ ทุบใส่ล่างของผีปอบลุงโยง แต่แกก็ไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย ดูไปก็เท่านั้นละ วันนี้เองก็จะตายแล้ว ไม่มีโอกาสไปบอกใครแล้วละ <laughs> ผีปอบตะโยงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ พร้อมกับออกแรงบีบคอของทองดี แต่ฉับพลันนั้นแสงตะเกียงเจ้าพายุก็สว่างขึ้น เป็นนางคำแก้วเมียของทองดีนั่นเอง ที่ได้ยินเสียงเอะอะ และตื่นขึ้นมา พร้อมกันนั้นหล่อนยังถือปืนลูกซองลงมาด้วย ในขณะที่ผีปอบตะโยงมัวแต่สนใจกับนางคำแก้ว ทองดีอาศัยจังหวะที่มันเผลอสลัดจนหลุดออกจากมือของไอ้ผีปอบร้าย แล้วก็ถีบเข้าที่ยอดอกของมันอย่างจัง จนมันล้มหงายหลัง ทองดีรีบวิ่งไปทางนางคำแก้ว แล้วเธอก็โยนปืนลูกซอง5 นัดให้กับผัว ทองดีรับได้อย่างกับนัดกันไว้ แล้วก็ขึ้นดำเอี้ยวตัวกลับ แล้วลั่นไกใส่ผีปอบตะโยงในทันที เป็นจังหวะเดียวกันกับไอ้ผีปอบมันอ้าปากสะแยะเขี้ยว วิ่งถลาเข้ามาจนถึงตัวของทองดี เป็นการยิงในระยะเผาขน กระสุนพุ่งเข้าทางปากของมันแล้วทะลุออกทางด้านหลังอย่างเหมาะเหม็ง เลือดสีดำขำพุ่งกระฉูดเต็มหน้าของทองดีส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคาว จนแทบจะอาเจียน ผีปอบตะโยงไม่มีโอกาสไล่ร้องแม้แต่แอะเดียว มันก็นอนดิ้นเล่าๆอยู่กับพื้น แล้วก็แน่นิ่งไป อโหสิให้ข้าด้วยนะตะโยง จบสิ้นผีปอบร้ายที่คอยพรากชีวิตเด็กน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก เมื่อเช้าวันต่อมา ทองดีก็ไปแจ้งข่าวกับผู้ใหญ่มิ่ง ผู้ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน มานำศพของตาโยงไปทำพิธีและเล่าความจริงให้กับผู้ใหญ่บ้านฟัง และได้พาชาวบ้านไปค้นดูที่กระท่อมของตาโยง ก็พบกับโครงกระดูกของเหล็กทารกนับสิบและโครงกระดูกของสัตว์จำพวกหมูหมาและเศษเนื้อที่เน่าเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด จนทำให้ผู้พบเห็นถึงกับกั้นอาเจียนไว้ไม่อยู่ ด้วยหลักฐานและพยานครบถ้วน ผู้ใหญ่มิ่งและชาวบ้านจึงเชื่อคำที่ทองดีกับเมียบอก แล้วก็นำร่างของผีปอบตะโยงไปเผาที่ป่าช้า ความจริงแล้วตาโยง แกเป็นคนอัธยาศัยดี ถึงแม้หน้าตาของแกจะดูโหดไปหน่อย แต่แกก็ใจดี แกมีที่นาติดกับนาของทองดี เคยไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่แกจะมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านดงยาง แกเคยอาศัยอยู่หมู่บ้านนาขาม แต่ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เพราะเขาหาว่าแกเป็นผีปอบ ทั้งๆที่แกก็เป็นคนธรรมดา จนแกแค้นชาวบ้าน ที่ทำให้แกพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่อาศัย แกจึงไปเสาะหาร่ำเรียน พวกคุณไสยมนต์ดำ และสะสมพวกเครื่องรางอาถรรพ์เพื่อจะมาแก้แค้นคนในหมู่บ้านจนนานวันเข้า ของเหล่านั้นก็ย้อนเข้าตัว จนแกกลายเป็นปอบไปในที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบครับ